สวัสดีครับ สวัสดีนะนะทุกท่านเลยนะครับผมพบกับช่อง Fun Fishing Channel กันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวผ่ารอกเบสหยดน้ำของค่าย Viva นะครับผม นะครับก็จะเป็นรุ่น Viva shock wave นะครับ shock wave นี่รุ่น shock wave นะครับ นะครับก็สเปค กล่องนะครับ กล่องก็จะเป็นกล่องสีดำนะครับ แล้วก็มีข้อมูลบอกบนตัวกล่องรอบด้านเลยนะครับ เป็นกล่อง อ่าหนาๆนะครับ ดูแข็งแรงดีนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่านะครับ สเปคข้างกล่องเดี๋ยวผมอธิบายไปคร่าวๆกับตัวรอกเลยนะครับผมอ่ะนะครับ โอเค เปิดกล่องออกมานะครับ ก็จะ มี ตัวรอกนะครับ แล้วก็ ถุงนะครับ นี่ถุงกำมะหยี่วีว่านะครับกำมะหยี่ก็โอเคนะครับ ค่อนข้างหนาอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็ ตรงฝากล่องก็จะมีไดอะแกรมบอกไว้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็น จุด number ต่างๆนะครับ ที่ชิ้นส่วนอยู่นะครับบนตัวรอกนะครับ ตัวนี้จะมีสองสีนะครับมีสีดำ กับสีแดงนะครับอ่านะครับ นี่นะครับ เปิดกล่องออกมานะครับ ก็จะเป็นสีแดงสวยงามนะครับ สีแดงออกสีแดงเลือดหมูนะครับ อ่านะครับ อันนี้ด้านข้างนะครับ ระบบหน่วงมีปรับได้ทั้งหมด เก้า ระดับนะครับ อ่ารุ่น Viva shock wave เอส ดับเบิลยู แอล ห้าสิบ นะครับ ชื่อรุ่นเรียก นะครับด้านข้างนะครับ แล้วก็ด้านฝั่งนี้นะครับ แขนหมุนนะครับ แล้วก็นี่สกรีนเป็นชื่อรุ่น shock wave นะครับ อันนี้ก็ลูกปืนทั้งหมดนะครับห้าบวกหนึ่งนะครับ ลูกปืนห้าบวกหนึ่ง ก็ แขนหมุนก็จะเป็นโลหะนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ Star Deck ก็เป็นโลหะนะครับ เป็นโลหะ แล้วก็เจาะรูหมดเลยนะครับ เพื่อลดน้ำหนักนะครับ Star Deck นะครับ จุดเด่นนะ Star Deck เจาะรูด้วยนะครับ เพื่อลดน้ำหนักนะครับ แขนด้วยนะครับ อ่า นะครับ แล้วก็ แขนตัวนี้เนี่ยมันถ้าสังเกตดีๆเนี่ยมันค่อนข้างยาวนะครับ เนี่ยครับ ค่อนข้างยาวนะครับ ก็ทำให้เวลาเราหมุนเนี่ย เราสามารถ รู้สึกว่ามันหมุนได้ ได้คล่องตัวนะครับ คล่องตัวแล้วก็รู้สึกว่าวงการหมุนเนี่ยมันทำให้เก็บสายได้รู้สึกดีขึ้นนะครับ รอบตัวนี้อยู่ที่รอบอ่า เจ็ด จุดศูนย์ นะครับ รอบเจ็ดนะครับ ซึ่งเป็นรอบที่ตัวนี้ก็ค่อนข้างรอบที่ก็ครอบคลุมเลยนะครับเนี่ยครับ แล้วก็มีบอกสายนะครับต่างๆไว้นะครับ ความจุสาย ศูนย์จุดสองหก มิลได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตรนะครับ อ่า นะครับ ศูนย์จุด สองแปด ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ นี่ ศูนย์จุดสามศูนย์ ก็ หนึ่งร้อยสิบ เมตรนะครับ อ่า นะครับ ข้างล่างให้เป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ อ่า Star Deck ก็มีคลิกเสียงนะครับ คลิกเสียงเสียงดังชัดเจนนะครับ นี่ knob เป็น อี วา นะครับ knob ยาง knob โฟม อี วา นะครับ อ่า นะครับ นะครับ แล้วก็ลูกปืน ห้าจุดหนึ่ง นะครับ นี่นะครับ กำลังเบรก กำลังเบรกของรอกรุ่นนี้นะครับ กำลังเบรกไม่ได้บอกไว้นะครับว่ากี่กิโลนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมหารายละเอียดให้นะครับ ว่ารอกรุ่นนี้กำลังเบรกกี่กิโลนะครับ เดี๋ยวจะแนบไว้ใต้วิดีโอนะครับ รายละเอียดต่างๆ และก็ร้านที่ซื้อมานะครับ ในใต้วิดีโอแล้วก็คอมเมนต์แรกที่ปักหมุดไว้นะครับ อ่า นะครับ ในเบื้องต้นนะครับ โดยรวมแล้วถือว่า รอกไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะครับ น้ำหนักรอกตัวนี้นะครับ ผมอยู่ที่ สองร้อยสิบสาม กรัมนะครับ สองร้อยสิบสาม กรัม เครื่องชั่งของผมเนี่ยพอดีมันมันบวกลบอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม กรัมนะครับ แล้วก็ปุ่มปรับคอนไม่มีคลิกเสียงนะครับ ความลื่น เดี๋ยวมาดูความลื่นกันหน่อยนะครับ ปรับคอนสปูลนิดนึง ความลื่นปรับไปที่เลขศูนย์นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ กด free spool นะครับ แล้วหมุนนะครับ เห็นชัดไหม ก็ถือว่าลื่นในเกณฑ์ที่ดีเลยนะครับ นี่ครับ ความลื่นนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะครับ อ่าครับ อ่านะครับ ก็ body นะครับ ส่วนวัสดุของ body เนี่ยเราว่าน่าจะเป็น พวก อ่า พวกกาไฟนะครับ คิดว่านะครับ คิดว่าน่าจะเป็นพวกวัสดุกาไฟนะครับ เฟรมกลางนะครับ อ่า ส่วนฝาข้างน่าจะเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ เฟืองเกี่ยวสายก็เป็นโลหะนะครับ อ่า แล้วก็จุดเด่นก็คือว่าตรงนี้นะครับ ลาย ลายไกด์เนี่ย ลายไกด์เขาบอกว่าเป็นเคลือบ เคลือบไทเทเนียมมาให้นะครับ อ่า นะครับ ก็ ก็ดีนะครับ จุดนี้นะครับ อ่า นะครับ ดีนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ สามารถเวลาเราเก็บรอกเนี่ย เก็บสายเนี่ย เราสามารถเอาสายมาเกี่ยวตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็เพิ่มความสะดวก สะดวกให้กับผู้ใช้นะครับ อ่ะ นะครับ ก็เดี๋ยวไปดู รายละเอียดอื่นๆกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันก่อนนะครับ ปุ่มเปิดปิด ฝา ฝาหน่วงนะครับ อยู่ฝั่งนี้นะครับ ให้กดลงนะครับ เนี่ยครับ กดลงอย่างนี้นะครับ เนี่ยกดลงนะครับ กดลงแล้วก็เอามือนิ้วกดนะครับ กดลงไปนะครับ ดึงขึ้นมาตรงๆนะครับ อ่า นะครับ ก็จะเจอกับ ฝานะครับ ฝาหน่วงมีแม่เหล็กทั้งหมด ห้าเม็ดนะครับ ห้าเม็ดนะครับ แล้วก็มีลูกปืนอยู่นะครับ ลูกปืนเผื่อใครจะไปเปลี่ยนเป็นลูกปืน เซรามิกนะครับ ก็ตรงนี้วงในอยู่ที่สามมิลนะครับ วงนอกอยู่ที่สิบมิลนะครับ ความหนาอยู่ที่ สี่มิลนะครับผม นะครับ spool นะครับ spool สปูลก็เป็นสปูลอลูมิเนียมนะครับทำสีดำนะครับ แล้วก็เจาะรูนะครับ เจาะรูเพื่อลดน้ำหนักนะครับ อ่านะครับ เจาะรูลดน้ำหนัก น้ำหนักของสปูลอยู่ที่ สิบเก้า กรัมนะครับ สิบเก้า กรัม แล้วก็มีลูกปืนอยู่หนึ่งตลับนะครับ ในสปูลนะครับ เดี๋ยวผมขอถอดลูกปืนออกมาดูหน่อยนะครับ อ่านะครับ ลูกปืนในแกนสปูลนะครับผม วงในอยู่ที่ ห้า มิลนะครับ อ่าครับ วงนอกอยู่ที่ สิบ มิลนะครับ และก็ความหนาอยู่ที่ สี่ มิลนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูทางฝั่งของ แขนหมุนกันบ้างนะครับ ฝั่งของแขนหมุน อ่า ตรงนี้น็อตบิดแขนหมุนก็จะเป็น โลหะนะครับ เป็นโลหะ อ่า ครับ อันนี้คือแขนหมุนนะครับ ก็ถือว่าไม่หนักมากนะครับ ก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะเบาอยู่นะครับ แล้วก็ หนอบนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นหนอบเป็นแกน แกนย้ำตายมานะครับ นะครับ หนอบเป็นแกนย้ำตายมา อ่า นะครับ เนี่ยครับ ก็ สตาร์เด็กนะครับ เจาะรูนะครับ เจาะรูแล้วก็เป็นโลหะนะครับ เฟืองขีดเสียงข้างใน เป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวกชุดคลิกเสียงต่างๆนะครับ นะครับ ปุ่มปรับคอนนะครับ ก็ เป็นอ่าอลูมิเนียมนะครับ เป็นอลูมิเนียมเลยนะครับ สีดำนะครับ งานเรียบร้อยดีนะครับ อะไรก็ข้างในปุ่มปรับคอนก็จะมีลูกปืนอยู่นะครับ หนึ่งตลับนะครับ เดี๋ยวไปแกะ body กัน นะครับ เดี๋ยวดูฝารอกกันก่อนนะครับ ฝั่งฝารอกก็จะมีลูกปืนอยู่ครับ หนึ่งตลับนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ในใต้ปุ่มปรับหน่วงนะครับ หนึ่งตลับนะครับ เดี๋ยววัดลูกปืนจุดนี้ก่อนนะครับ วงในจะอยู่ที่ แปด มิลนะครับ วงนอกอยู่ที่ สิบสี่ มิลนะครับ ความหนาอยู่ที่ สี่ มิลนะครับ ลูกปืนในปุ่มปรับคอนนะครับ มีหนึ่งตลับนะครับเดี๋ยววงในอยู่ที่ สาม มิลนะครับ วงนอกอยู่ที่ แปด มิลนะครับ ความหนาอยู่ที่ สี่ มิลนะครับ นะครับ มาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับ ภายในรอกตัวนี้กันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลูกปืนการตีกลับนะครับ อ่า การตีกลับนะครับ สีสวยเชียว <laughs> นะครับ แล้วก็ เฟืองนะครับ ชุดเฟืองนะครับ ดูชุดยกหน่อยนะครับ อันนี้จะเป็นชุดยกนะครับ ชุดยกตรงนี้ก็เป็น พลาสติกนะครับ อ่า ตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็ เฟืองพีเนียนนะครับ เฟืองปีเนียนก็งานก็ถือว่าได้ว่าเรียบร้อยดีนะครับ งานเรียบร้อยดีนะครับ อ่านะครับ เฟืองขับมาดูเฟืองขับกันหน่อยนะครับ เฟืองจาน เฟืองจาน นะครับ ก็จะมีแผ่นกดนะครับ หนึ่งแผ่นนะครับ แล้วก็ผ้าเบรก ผ้าเบรกเป็นผ้าเบรกประเก็นนะครับ แบบแห้งนะครับ เนี่ยนะครับ ประเก็นแบบแห้งนะครับ ขนาดของเฟือง ขนาดของเฟืองก็ใหญ่อยู่นะครับ ใหญ่อยู่นะครับ สามสิบหก มิลนะครับ ความหนา สี่ มิลนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับเนี่ย แล้วก็ใต้เฟืองจานก็จะมี ประเก็นนะครับ ผ้าเบรกอีกหนึ่งแผ่นนะครับผม อ่านะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของเพลาขับนะครับ เป็นทองเหลืองอย่างดีเลยนะครับ เนี่ยครับ งานเนี้ยบมากนะครับ งานกลึงนะครับ อ่ะนี่ครับเพลาขับนะครับ ทองเหลืองอย่างดีนะครับ ก็เป็นงานเนี้ยบนะครับ โอเคเลยนะครับ เรียบร้อยดีนะครับ อ่านะครับ และก็ข้างใต้ จะมีลูกปืนมาให้แล้วนะครับนะครับ ลูกปืนนะครับ ใต้เพลาขับนะครับ หนึ่งตลับ วงในอยู่ที่ ห้า มิลนะครับ วงนอก เก้า มิลนะครับ แล้วก็ความหนา สาม มิลนะครับ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ชุด ตัว กด free spool นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นโลหะนะครับ เนี่ยครับ ตรงตัวกด free spool ตรงจุดนี้ก็จะเป็นโลหะนะครับ อ่า นะครับ ก็หนาอยู่นะครับ นี่ครับ มีความหนาอยู่นะครับ นี่ตัวกด free spool ก็เป็น อ่า ชุบโครเมียมนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของ ชุดตัวเกียร์สายนะครับ ว่า สามารถอัพลูกปืนได้ไหมนะครับ อ่านะครับ ก็จุดนี้นะครับ เขาควายนะครับ ก็จะเป็นโลหะนะครับ ผมอ่ะสบายใจได้นะครับ จุดนี้นะครับ เขาควายเป็นโลหะ ฝั่งนี้นะครับ จะเป็นไม่มีลูกปืนอยู่นะครับ จะเป็นบูทนะครับ เนี่ยครับ เป็นบูทนะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ ลายไกด์ตรงนี้นะครับ ก็เป็นไทเทเนียมมานะครับ ที่เขาบอกนะครับ เป็นชุบไทเทเนียมมานะครับ อ่า นะครับ วงไกด์นะครับ ทำให้ส่งสายได้ลื่นขึ้นนะครับ ตรงนี้ที่ผมชอบก็คือว่า ตัวประคองนะครับ อ่า ตัวประคอง เนี่ยครับ แกนประคอง ตัวตัวเกี่ยสายนะครับ เนี่ยครับ เป็นสแตนเลสอย่างหนาเลยนะครับ เนี่ยครับ เออ ก็ดีนะครับ ดูแข็งแรงดีนะครับ ตัวเกี่ยสายนะครับ เป็นโลหะนะครับ แต่ทีนี้ว่า อ่า ไม่มีลูกปืนอยู่นะครับ อ่า นะครับ เนี่ยครับ ไม่มีลูกปืนด้านในนะครับนี่นะครับ ตัวเกียร์สายไม่มีลูกปืนอยู่นะครับอ่านะครับ ก็สรุปนะครับรอก ตัวนี้นะครับก็ถือว่าถามว่าน่าใช้งานไหมนะครับผมมองว่า ก็โอเคนะครับที่เพราะเป็นรอบที่ครอบคลุมนะครับรอบรอบเจ็ดนะครับแล้วก็เฟืองมีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็แขนแขนที่ผมชอบนะครับเหมือนกับเวลาหมุนเนี่ยเรารู้สึกว่ามันหมุนแล้วมันเก็บสายแล้วมันดูแบบเก็บสายได้ง่ายนะเพราะแขนมันมันยาวนะครับ อ่านะครับแล้วก็ตรงนี้มีการเจาะรูเซาะร่องนะครับ Star Drag นะครับแล้วก็ ลูกปืนนะครับสามารถอัปเกรดเป็นลูกปืนเซรามิกได้นะครับนี่นะครับ อ่านะครับก็ลูกปืนมีทั้งหมดห้าตลับนะครับก็จะมีอ่า ตรงนี้หนึ่งนะครับใต้เสาเฟืองนะครับหนึ่งนะครับแล้วก็ สองนะครับสองตรงนี้นะครับ อ่าสามนะครับ แล้วก็ สี่นะครับในฝารอกฝั่งนี้นะครับนี่นะครับ แล้วก็จุดที่ห้าก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ในปุ่มปรับคอนนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับการผ่ารอก Viva รุ่น shock wave นะครับอ่านะครับก็ มีไว้เพียงเท่านี้นะครับก็เป็นรอกที่ ใช้งานครอบคลุมนะครับเป็นรอบเจ็ดนะครับรอบเจ็ดนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับครอบคลุมเลยนะครับในการใช้งานนะครับอ่านะครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปถัดๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ผมก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ